ครับสวัสดีครับผมช่างหรั่งนะฮะวันนี้เนี่ยผมจะ มาบอกวิธีการเชื่อมระหว่างไม้ข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยนะครับให้มีความแข็งแรงจริงๆแล้วมันจะมีศัพท์ภาษากีตาร์นะที่เขาจะเรียกว่าถ้าช่วงก้นช่วงท้ายเนี่ยเขาเรียกว่า tail box แล้วก็ช่วงหัวเนี่ยนะฮะตรงคอเนี่ยเขาจะเรียกว่า neck box นะแต่ว่าผมว่ามันเป็นภาษากีตาร์ก็คือก้อนไม้ที่ติดตรงช่วงคอกับก้อนไม้ที่ติดตรงช่วง ก้นกีตาร์นะครับเรื่องของเรื่องเลยก็คือหมายความว่าไม้ตัวนี้ก้อนสี่เหลี่ยมตัวนี้ มันจะมีสเกลและมีขนาด เฉพาะนะครับเอามาติดด้านท้ายเชื่อมระหว่างไม้ข้างด้านซ้ายและด้านขวาเนี่ยทั้งส่วนหัวส่วนตัว body นะส่วนหัวและส่วนท้ายนะครับแล้วก็จะเป็นก้อนไม้เป็นตัวที่เราต้องเอาไว้เซาะสำหรับใส่คอกีตาร์ด้วยในช่วงหัวนะฮะช่วงหัวช่วงหัว body ส่วนช่วงท้าย body เนี่ยก็จะเป็น ก้อนไม้ที่จะเป็นเหมือนกับเนื้อไม้ที่มีพื้นที่สำหรับบางครั้งเราต้องเจาะ ใส่ภาคไฟฟ้านะฮะเป็นตัวยึดนะฮะแต่จริงๆแล้วความสำคัญก็คือความแข็งแรงในการยึดระหว่างไม้ซ้ายและก็ขวานะครับงั้นเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะฮะ พอเราดัดไม้ข้างเสร็จนะครับซ้ายและขวาเนี่ยไม้มันจะเหลื่อมกันนะฮะมันจะเหลื่อมกันด้วยจากโมของเราเนี่ยนะฮะ มันจะมีเส้นกึ่งกลางทั้งช่วงก้นโมและหัวโมเรียบร้อยนะครับหัวโมเรียบร้อยวิธีการเนี่ยมันจะมีเส้นอยู่ตรงนี้ผมก็จะเข้าไปดูนะฮะ ผมไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดนะผมใช้ไม้เลยนะครับผมก็จะดู ดูเสร็จแล้วผมจะขีดไว้นะฮะ ในช่วงตรงนี้นะครับฝั่งฝั่งตรงตรงผมแล้วก็ผมเดินไปหนึ่งฝั่ง เราก็ mark เลยนะฮะเพราะว่ามันมีจุด mark ตรงข้างล่างอยู่แล้วระหว่างโมนะฮะเสร็จแล้วเราเนี่ย ก็เอาไม้เนี่ยฮะวางจริงๆใช้ไม้บรรทัดนะครับอย่างผมมันใช้วิชาช่างไปนิดนึงนะฮะใช้ไม้บรรทัดก็ได้แต่ไม้ตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยนะครับมาทำอะไรรู้ไหม ผมก็จะมาค้ำเอาไว้แล้วใช้เลื่อยนะฮะนี่เป็นเลื่อยญี่ปุ่นนะครับเลื่อยมือเลื่อยญี่ปุ่นนะครับและเราจะเลื่อย เลื่อยเนี่ยให้ไม้ข้างเนี่ยแผ่นบนและแผ่นล่างเนี่ยขาดเจอกันเลยนะครับและไม้ซ้ายขวาเนี่ยมันจะเสมอกันเดี๋ยวดูนะครับ ช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ บางคนอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะฮะแต่ผมยังใช้วิธีนี้อยู่นะครับค่อยๆทำไปโดยใช้เลื่อยนะฮะ แล้วก็ใช้ไม้ท่อนนี้แหละฮะค้ำเอาไว้เพื่อให้เลื่อยไม่ต้องโดนมือนะครับ แล้วก็สามารถทำให้ใบเลื่อยเนี่ยพิงไม้ได้นะฮะ พิงไม้ฝั่งซ้ายมือผมเนี่ยที่ผมใช้มือจับ แท่งไม้ตัวนี้นะฮะ อ่าชิ้นแรกขาดแล้วนะครับนี่นะฮะพอชิ้นแรกขาดเนี่ยผมก็หยิบออกนะครับ แล้วผมก็ เลื่อยชิ้นที่สองเลยนะฮะคือชิ้นล่างนะฮะตัวที่ถูกทับซ้อนอยู่นะครับ เลื่อยชนโมได้เลยนะฮะ ส่วนใหญ่โมกีตาร์เนี่ยก็จะทำจากไม้หรือไม่ก็เป็นวัสดุสังเคราะห์หรือไม่ก็เป็นพวกกระดาษอัดนะครับ ก็ นี่ใกล้ละ เอาไม้ตัวนี้ไว้พิงไว้เออ จะเลื่อยนี่นิดนึง เพราะเลื่อยแรงก็ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวหักเดี๋ยวแตกนะครับ อืม ถึงละอ่ะพอขาดเสร็จเนี่ยเราก็ดึงออกเลยฮะชิ้นล่างนี่ฮะส่วนเกินนะสองแผ่นนี้คือส่วนเกินเดี๋ยวให้ดูนะครับสองแผ่นนี้คือส่วนเกิน พอเราออกปุ๊บเนี่ย ตัดก่อนนี่เรียบร้อยเลยครับเห็นไหมลงมาเสมอเลยฮะลงมาเสมอเลย เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาก้อนไม้เนี่ยที่มีขนาดวัดเรียบร้อยเนี่ย แปะไว้ตรงนี้ฮะแปะกับกาวเดี๋ยวจะมาทำอีกหนึ่งคลิปให้ดูนะฮะก็ไม้ส่วนใหญ่ผมใช้ไม้มะฮอกกานีนะฮะก็จะเป็นท่อนไม้แบบนี้นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะวัดสเกลนะวัดขนาดแล้วเราก็ตัดแล้วผมจะมาอธิบายว่าต้องมีขนาดเท่าไหร่เพราะกีตาร์ตัวนี้เป็นทรง dreadnought ทรง dreadnought เนี่ยช่วงก้นของตัว body เนี่ยจะมีความหนา สิบสองเซนติเมตรเลยนะฮะสิบสองเลยนะสิบสองเซนเลยฮะแล้วก็ช่วงที่หัวของมันเนี่ยช่วงตัวหัว body เนี่ยตรงคอ body นะจะมีความหนาเนี่ยสิบเซนติเมตรเลยนะครับแต่ว่าก้อนไม้ที่อยู่ในท้าย body กับอยู่ตรงส่วนบนของ body เนี่ย มีสเกลที่แตกต่างกันมีความกว้างหนาที่แตกต่างกันเดี๋ยว มาติดตามตอนผมติดกาวได้เลยครับ